สวัสดีค่ะ ติวเตอร์หญิง ดรหญิงธิติญาจิตมั่นค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเฉลยคำถามที่ได้ถามไปในหน้าเพจนะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นข้อสอบจริงกพภาคกสอบรอบ e-exam ปี 64 ที่ผ่านมานี่เองนะคะคำถามเขาก็จะถามว่า I tried shopping online for the first time yesterday and I blah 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 it นะคะ choice ก็จะมี 1 was enjoy นะคะข้อ 2 ก็คือ enjoy นะคะไม่เติม ed นะ ข้อ 3 have enjoy เติม ed ค่ะ แล้วก็ 4 enjoy ed นะคะ เฉลยก็คือข้อ 4 ค่ะ enjoy นะคะ ซึ่งติวเตอร์หญิงนะคะได้ถามแล้วก็ได้แชร์ไปในกลุ่มติวกพต่างๆนะคะ ประมาณ 5 กลุ่มนะ ส่วนใหญ่เลยค่ะคำตอบก็จะตอบข้อ 3 have enjoy นะคะ แล้วก็จะมีบ้างนะคะ ประมาณสัก 30%นี่แหละค่ะ ตอบข้อ 4 enjoy อยากรู้ไหมว่าทำไมตอบ enjoy 4 ed นะ อยากรู้เราไปดูแนวคิดกันเลยค่ะ โจทย์นะคะ ขออ่านโจทย์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ I tried shopping online for the first time yesterday and I blah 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 it นะคะติวเตอร์หญิงจะบอก trick ในการทำข้อสอบประเภทนี้นะคะ ให้เราดู choice ก่อนเลยนะคะ choice เขาบอกว่า was enjoy ใช่ไหมคะ enjoy have enjoy แล้วก็ enjoy เพราะฉะนั้น enjoy มีทุกข้อใช่ปะเพียงแต่ว่าจะต่างกันในรูปแบบต่างๆ จะต้องเป็นเรื่องอะไรคะ ประเภทนี้คำสอบใช่เรื่อง vocabulary ไหมคำศัพท์ไม่ใช่นะคะ เป็นเรื่องอะไรคะ เป็นข้อสอบประเภท grammar นะคะ ก็คือว่าจะใช้ tense อะไรนะคะ เป็น grammar เรื่อง tense ก็คือเรื่องประโยคนะคะ อย่างถ้าใครได้ดูคลิปติวเตอร์หญิงหลาย ๆ คลิปนะคะ การทำข้อสอบ grammar ส่วนใหญ่อะเราไม่จำเป็นจะต้องรู้คำศัพท์ทุกคำนะ แค่เราแปลได้บางส่วน หรือว่าเราจับจุดมันได้ โดยที่ในโจทย์นั้นอะเราแปลไม่ได้เลย เราก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้นะคะอ่ะเรามาดูซิอะไรคือจุดโฟกัสของโจทย์ข้อนี้ เห็นไหมคะ เราจะมีเจออะไรคะ adverb of time นะคะ ก็คือคำกริยาวิเศษที่บอกถึงเวลาก็คือ yesterday ใช่ไหมคะ yesterday แปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อวานใช่ไหมคะ ใช้กับ tense ไหน tense ที่เป็นอดีตก็คือใช้กับ past tense นะคะ โอเคปะ past tense ทีเนี้ยเราก็มาดูสิ choice ข้อไหนที่เป็น past tense 1 was enjoy ed เป็น past ไหม น่าจะใช่ใช่ไหมคะอ่ะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนทำดอกจันเอาไว้ enjoy ข้อนี้เป็น past ไหมไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็น present ก็คือปัจจุบัน กาทิ้งไปเลยไม่ใช่ ข้อ 3 have enjoy เป็น present หรือเป็น past หรือเป็น future tense คะ have นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้โครงสร้างประโยคก็คือ have has ใช่ไหม has have บวก verb 3 คือ present perfect tense นะคะ เป็น present perfect tense เพราะฉะนั้นมันใช่ past ไหม ไม่ใช่ ตัดทิ้งค่ะ ส่วนข้อ 4 enjoy ed เป็น past ใช่ไหมคะ คืออดีต เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็ตอบข้อนี้นะคะ จบค่ะ อันนี้คือแนวคิด แต่อย่าพึ่งสรุปนะคะ อย่าพึ่งสรุปนะติวเตอร์หญิงจะมาบอกถึงทำไมเราไปพลาดตอบข้อ 3 กันเยอะ โอเคปะอ่ะติวเตอร์หญิงมาจะอธิบายข้อ 3 ให้ฟัง กับข้อ 1อ่ะข้อ 1ทำไมเราไม่ตอบข้อ 1 เดี๋ยวขออธิบายข้อ 1 ก่อน มันก็เป็นอดีตนี่ was ก็คืออดีตใช่ไหมคะ เป็น past ของอะไรคะ เป็น past ของ is ใช่ไหมคะ ปัจจุบันก็คือ is ถ้าเป็น past ก็คือ was นะคะ enjoy ed ใช่ไหมก็คือ past นี่ทำไมเราไม่ตอบข้อนี้ ถ้าใครมีพื้นฐานความรู้มาก่อนนะคะ ก็จะรู้เลยว่าอันนี้เป็นอะไรคะ ประโยคจะมี 2 แบบก็คือ active นะคะ active voice กับ passive voice V O I C E นะคะ อันนี้ก็ voice เหมือนกันนะ active ก็คือประธานเป็นผู้กระทำเองใช่ไหมคะ passive ก็คือประธานถูกกระทำนะ ประธานถูกกระทำ passive ก็คือจะต้อง verb to be ใช่ไหมคะ verb to be บวกด้วย verb 3 อันนี้คือ passive voice นะคะ passive voice นะ verb to be บวก verb 3 เพราะฉะนั้นใน choice คือ verb to be ไม่ was เป็น verb to be นะคะที่เป็นในรูปของ past นะคะ อันนี้ verb to be ที่เป็นในรูปของ past tense นะบวก verb 3 ก็คือ passive voice คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำ ถ้าเราแปลโจทย์นะคะก็คือ I try shopping online ก็คือฉันพยายามใช่ไหมคะที่จะ shopping online for the first time yesterday สำหรับครั้งแรกของฉันน่ะในเมื่อวานน่ะก็คือเมื่อวานฉันพยายามที่จะช้อปปิ้งออนไลน์เป็นครั้งแรกนะ และฉันถ้าเราใช้ตอบอันเนี้ย was enjoy ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมและฉันถูกมีความสุขมัน และฉันถูกมีความสุขกับมันมากใช่ไหมคะมันต้องใช้ถูกนะเพราะประธาน I เป็นคนถูกกระทำเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่ค่ะ โจทย์ข้อนี้ประธานไม่ใช่เป็นผู้ถูกกระทำประธานจะต้องเป็นผู้กระทำเองนะคะที่เป็น past เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงไม่ตอบนะคะอันนี้ก็อย่างที่บอก enjoy นะคะก็คือเป็น present นะคะ present ปัจจุบันนะไม่ใช่ปัจจุบันแล้วแหละเพราะว่ามันคือ yesterday ใช่ไหมคะเมื่อวาน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะแล้วทำไมข้อ 3 ไม่ใช่ล่ะ have enjoy ส่วนใหญ่ทำไมเราถึงตอบ have enjoy กันอพอจะทราบไหมคะ เพราะว่าหลายคนเรียนมาใช่ไหมว่า present โอเค present นะ ขออนุญาตใช้ทฤษฎีนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะก็อันนี้ก็ปูพื้นฐานให้นะ present perfect tense ก็คือเป็น tense ปัจจุบันนะ present คือปัจจุบัน ปัจจุบันที่เป็นเหตุการณ์นะคะในอดีตใช่ไหมคะ อันนี้อดีตขีดทำลายมาให้ อันนี้คืออดีตนะ อดีตคือ past อันนี้คือปัจจุบัน present นะ ที่เหตุการณ์ที่เราดำเนินการนะคะก็คือเหตุการณ์ที่เราดำเนินการแบบนี้ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันมาถึงตรงเนี้ยเราจะใช้ have has has have ใช่ไหมคะ บวก verb 3 ก็คือ have enjoy อันเนี้ยก็คือว่าเราดำเนินการจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันและเหตุการณ์เพิ่งจบไป อย่างเช่น ฉันเพิ่งทำการบ้านเสร็จเราจะบอกว่าไง I have finished my homework เพิ่งเสร็จไปอ่ะเราทำมาอดีตแล้วเพิ่งเสร็จไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเจอเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมคะ และอาจเกิดขึ้นในอนาคต มันจะมี adverb of time ก็คือ over and over ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แล้วก็อะไรอีก several times ก็คือหลายครั้งนะคะ several times นี่คือหลายครั้งนะคะ แล้วก็อะไรคะ once once ก็มาจาก one ก็คือครั้งแรกนะคะ ครั้งที่หนึ่งอ่ะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ ขออนุญาตเขียนข้างบนนะ ให้สังเกตสีเอานะคะ the first times the first time ถ้ามีพวกนี้ค่ะ ที่เป็นสีเขียวๆนี้นะ ถ้าเจอที่เป็นสีเขียวๆนี้นะคะ ที่เป็น adverb of time the first time ใช่ไหมคะ นี่เป็นครั้งแรก over and over ก็คือครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ several times นะคะ ก็คือหลายครั้ง once ก็คือครั้งที่หนึ่งหรือ second ครั้งที่สองอะไรประมาณนี้ ถ้าเราเจอ adverb of time ประเภทนี้นะคะ จะถือว่าเป็น present perfect tense นะคะ ก็คือ have has บวก verb ช่อง 3 อันนี้ก็อาจจะทำให้เราไขว้เขวเห็นในโจทย์ไหมคะ ในโจทย์เขาบอกว่า the first time ใช่ไหมคะ นี่คือครั้งแรกไฮไลท์ไว้เลย the first time ที่เราช้อปปิ้งออนไลน์ พอเราเห็นคำว่า adverb of time ตัวเนี้ยมาอยู่ในประโยค มันจะต้องเป็น present perfect tense แน่ๆนะคะ ก็คือ have บวก verb 3 ก็คือ have enjoy นั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้จะบอกให้เลยว่ากพเขาหลอกค่ะ เราจะตอบข้อ 3 ได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มี yesterday โอเคไหม ให้เหลือแต่คำว่า the first time นะคะ the first time ตรงนี้ โอเคไหม พอมีแค่คำว่า the first time เพราะฉะนั้น verb ตรงเนี้ยจาก try ใช่ไหมคะ เติม ed เป็น verb ช่อง 2 เป็น past tense ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มี yesterday ที่เป็น adverb of time ที่ระบุเวลาว่าเป็นเมื่อวานนี้นะมีแต่คำว่า the first time นะคะ เพราะฉะนั้น verb ตรงนี้ค่ะ จาก try นะคะ ก็เป็นอะไรคะ present perfect tense นะคะ ก็คือ have has บวก verb ช่อง 3 I ใช่ไหมคะ I ใช้ have หรือ has คะ have นะคะ I have นะคะ have try ก็คือกรณีที่ เรามีแค่คำว่า the first time นะคะ ไม่มี yesterday นะ เราก็ต้อง verb ตรงเนี้ยเราไม่มีแล้วค่ะ ไม่ใช่ try แล้วนะ ก็เป็น I have tried shopping online for the first time and I ตรงนี้จะต้องตอบอะไรคะ have enjoyed คือตอบข้อ 3 นะคะ เข้าใจไหม ก็คือบางคนอ่ะเห็นโจทย์แล้วใช่ไหมคะ ที่บอกว่า for ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่เป็น key เลย ถ้าบอกว่า for จะต้องเป็น perfect tense แน่ ๆ นะคะ ถูกไหมถูกนะ perfect tense แต่อย่าลืมว่า verb นะ verb ในโจทย์เป็นอะไร verb ในโจทย์เป็น try ที่แปลว่าลองนะคะ หรือพยายามใช่ไหมคะ ในที่นี้แปลว่าลองนะ try เป็น past tense คือ verb 2 ใช่ไหมคะ อย่าสับสนนะ verb 2 เนี่ย มันจะผันตามอะไรคะ yesterday verb 2 เพราะฉะนั้น for the first time อันเนี้ยมาเป็นตัวหลอกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ตรงนี้คือ verb 2 ใช่ไหมคะ verb ตรงนี้คือ verb 2 เพราะฉะนั้น verb ในประโยคก็จะต้องเป็น verb 2 เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเป็น past นะ จะเป็น present ไม่ได้ อันนี้เป็น verb 2 เป็น past ตรงนี้เป็น present ขัดแย้งกันไหม present perfect ข้อ 3 ขัดแย้งนะคะ ในโจทย์อ่ะมีกริยา 2 ตัวนะคะก็คืออะไรกริยาอันแรกก็คือ try กริยาอัน 2 ก็คือนี่แหละค่ะ ช่องว่างที่ให้เติม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น past อันนี้ก็จะต้องเป็น past เหมือนกันนะทำไมเราถึงไม่ตอบ 3 คะ เพราะอะไรเข้าใจแล้วใช่ไหม เพราะมันมี yesterday yesterday ซึ่งก็เป็น adverb of time ที่บอกถึงเวลา ก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ พอเมื่อวานนี้ yesterday เราบอกเลยค่ะว่าเป็นอะไร past tense past tense ที่ประธานเป็นผู้กระทำฉันชอบมันนะ ก็คือตอบข้อ 4 ค่ะ enjoy นะคะพอจะเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เรานะคะ ถ้าเราไปเจอลักษณะคำถามในห้องสอบนะ ก็คือหนึ่งแหละให้ตั้งสติดีๆนะคะ อันเนี้ยที่จริงอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องแปลโจทย์ก็ได้นะ ถ้าเรารู้อ่ะเราดูแค่ yesterday เมื่อวานใช่ไหมคะ เราก็ดูสิ past tense แล้วลักษณะของรูปแบบประโยคเป็นประธานเป็นผู้กระทำใช่ไหมคะ ก็คือฉันรู้สึกมีความสุขกับมันนะ ที่ฉันได้ช้อปปิ้งออนไลน์เมื่อวานใช่ไหมคะ ก็ตอบข้อ 4 นะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะติวเตอร์หญิงก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ในชื่อเดียวกันเลยก็คือติว ก.พ.ออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงค่ะ แล้วก็ Line Official Account นะคะ @ติวเตอร์หญิงค่ะ add friend มาเลยค่ะ อย่าลืมมี at ด้วยนะ tutorying ค่ะติวเตอร์หญิงก็จะมีคำศัพท์มาให้พวกเราได้ท่องกันนะคะ เพื่อที่จะผ่านกพให้ได้นะ และอย่าลืมนะคะ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อมเสมอ ติวเตอร์หญิงขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย